ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้คือช่องchatmongครับเอาจริงนะเว้ยวันนี้ผมไม่ได้อยากมาเล่นหรืออยากจะมารีวิวอะไรเลยผมแค่รู้สึกว่าแม่งใกล้แล้ว ทุกคนเข้าใจที่ผมจะสื่อมาว่ามันใกล้แล้วอีกประมาณเกมนี้มาน่าจะกุมภามีนาปะผมว่าปีหน้าใกล้แล้วห้าปีเพราะว่าอะไรใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับตอนนี้คือมันก็ผ่านมาน่าจะเกือบสิบวันแล้วครับที่ไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงวันที่เท่าไหร่นะแต่คือน่าจะผ่านมาประมาณสิบวันแล้วเวียดนามได้ตัวแทนแข่งและสังเกตป่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับคือไทยไม่ประกาศหานักแข่งหรือไม่มีการจัดแข่งแล้วมันก็เป็นมันก็เป็นสัญญาณบอกแล้วแหละเอาจริงอะ คือกูไม่รู้จะมาทำคลิปอะไรเว้ยเอาจริงนะครับที่เห็นผมแบบไม่ได้ทำคลิป Speed Drift ไม่ใช่ว่าอะไรคือถ้าใครได้ดูไลฟ์สด สองสาม ไลฟ์ล่าสุดคือผมเล่นแล้วแม่ง lag โทรศัพท์ผมนะเว้ยสิบสาม Pro Max เล่นแล้วแม่ง lag ปรับภาพต่ำบางทีก็ lag ปรับภาพสูงบางทีก็ lag ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรผมก็หัวร้อนเอาจริงหัวร้อนไปเกมแม่งทำมาสี่ปีแล้วแม่งยัง lag คือไม่ได้โทษทีมงานไทยหรอกแต่คือกูไม่รู้จะโทษใครอะแต่คือมัน lag อะเข้าใจปะแล้วถ้าถามว่าพี่มอสพี่รีวิว Speed Pass หน่อยมีคนคอมเมนต์เยอะมากทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube ของผมนะเอาจริงซีซั่นนี้ไม่ต้องซื้อครับมันกากหรืออยากให้ผมรีวิวปะล่ะผมจะไม่รีวิวแบบครั้งก่อนแล้วคือจะมารีวิวตามความรู้สึกให้ดูเลยมาซื้อแบบสดๆอย่างนี้เลยคลิปนี้ใส่เอฟเฟกต์น้อยนะครับไม่ใช่อะไรครับไม่มีเวลาตัดต่อครับเอออีกอย่างที่ไม่ค่อยได้ตัดคลิปไม่มีเวลาตัดต่อเพราะอะไรหรอดูซีรีส์ ตอนนี้เวลผมสิบสาม ผมจะต้องซื้อให้เวลมันเต็มมาไหนๆมันก็จะใกล้แล้วแหละเอาให้มันเต็มไปเลยไหมเวลร้อยโอเคไหมไปไป สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรครับไปเรียบร้อยไปรับรับของรางวัลทั้งหมดผมจะรับเป็นของผู้หญิงแล้วกันนะครับของผู้หญิงละกันรับให้หมดเลยของผู้หญิงโอเคเรียบร้อย มาให้หมดเอามาให้หมด คือ เอาจริงไม่มีกระจิตกระใจเล่นอ่ะกูพูดตรงๆซะเลยเล่นแล้วแม่งแหลกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ดูในคลิปนี้ผมไม่รู้มันแก้หรือเปล่านะเดี๋ยวก็ได้ดูว่ามันแหลกหรือเปล่า นี่ชุดนะครับนี่ชุดผู้หญิงนะอุ้ยสวยนะเนี่ยทำไปเล่นไป อันนี้สวยทุกอย่างยกเว้นทรงผมนะทรงผมมันไม่ดูอลังปีกด้านหลังอลังการเหลือเกินแต่ทรงผมแม่งไม่อลังเลยโอ้โหเนี่ย ฟังเสียงเสียงยังบั๊กเลยทั้งคลิปเนี่ยเสียงเกมเบาๆแต่พอมาถึงท่อนเนี้ยแม่งเสียงเสียงดังเฉย นี่คือรถนะครับรถคันใหม่ สภาพค่า stat เน้นไปทาง thruster ก็คือ boost แรงครับ speed แล้วก็ turn เลี้ยวดีนะคุณสมบัติพิเศษเพิ่มความแกร่งเมื่อเลี้ยวแบบไม่ drift เมื่อเก็บโทเค็นจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับสอง mini boost และระยะเวลา mini boost บวก ศูนย์จุดหนึ่งสอง วิเป็นเวลา ห้า วิเก็บโทเค็นคืออะไรวะอันนี้คือ bug หรือว่ามันมีโทเค็นให้เก็บจริงๆเนี่ยแต่ผมมาดูตารางรถนะครับรถคันนี้อยู่อันดับที่ยี่สิบห้านะอยู่สูงกว่าพวก Dark Demon King S Star Gazer นะครับ Galaxy Light อยู่ใกล้ๆกับอ่าแมคคาเรนแมคคาเรนอยู่ยี่สิบสองคันนี้อยู่ยี่สิบห้า เฮ้ยก็ถือว่าดีอยู่ป่าวะ เครื่องยนต์อัพมาทางขวาครับคือสาย Quick Boost Power นะครับแล้วก็แรงส่งอัพมาตรงด้านซ้ายคือสาย Quick Boost Power เหมือนกันแล้วก็เชื้อเพลิงอัพมาทางด้านซ้ายคือสาย Quick Boost Power นะครับแล้วก็เทอร์โบอัพมาทางตรงกลางนะ Quick Boost Power แล้วก็ End Tank ดิ่งยาวครับผมก็คือขวาซ้ายซ้ายกลางนะรูปร่างรถก็จะประมาณนี้อยู่อันดับที่ยี่สิบห้าเลยเหรอเออว่ะทำเป็นเล่นอยู่นะเนี่ยข้างๆก็เหมือนเซเลอร์มูน <laughs> สีชมพู มาดูสิ ความเร็วปกติจะอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เยอะจังวะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับผม สามร้อยสิบจุดเก้า อุ้ยไปถึงความเร็วสูงสุดได้ค่อนข้างเร็วนะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามร้อยสิบจุดเก้า ว่ะ อีกรอบดูสิ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามร้อยสิบจุดเก้า โอเค ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู สองร้อยเก้าสิบ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู สองร้อยเก้าสิบ ที่มันบอกว่าเก็บโทเค็นคืออะไรวะ หรือว่าเก็บไอเทมวะทุกคน ซี ดับเบิลยู สองร้อยแปดสิบสี่จุดแปด อีกรอบหนึ่ง ซี ดับเบิลยู สองร้อยแปดสิบสี่จุดแปด ไปถึงความเร็วสูงสุดค่อนข้างเร็วนะคันเนี่ย ผมรู้แล้วครับ skill มันคืออะไรแต่ผมจะอ่านให้ฟังนะเว้ย มันบอกว่าเมื่อ pick up add item เมื่อเก็บไอเทม จะมีโอกาสจะได้สอง mini boost และระยะเวลา mini boost จะบวก ศูนย์จุดหนึ่งสอง วินาทีเป็นเวลา ห้า วิรถสายไอเทม ใครไม่ใช่สายไอเทมก็ไม่ต้องซื้อนะครับ มา ผมจะเล่นให้ดูใน rank แล้วกัน แม่งรี rank แล้วเลยเนี่ย diamond เนอะ <laughs> สภาพตาแรกครับผมหลังจากไม่ได้ลงคลิปมาประมาณน่าจะเกินสิบวันอะถ้าเป็น Speed Drift ไม่รู้เหมือนกันอะเฮ้ยด่านลูกรักเออขอพิงเล่นแล้วกันอยากเล่นชิวๆนะครับตานี้ขอแบบชิวๆเลยแล้วกัน ไหนนี่เป็นไงล่ะรถใหม่เอ้ยลืมใส่สัตว์เลี้ยงว่ะทุกคนเมื่อกี้ไป test ความเร็วให้ดูแล้วลืมใส่สัตว์เลี้ยงเลย ถือว่าต่อให้ละกันมาไหนอยากเจอว่ะ เอส ไอ โซว่ะโหดๆอ่ะได้ปะทุกคนครับเอางี้ดีกว่าทุกคนอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับคอมเมนต์บอกหน่อยนะเว้ยสนับสนุนใครเนี่ยผมชอบสีม่วงแล้วกันเอาด้านซ้ายนะอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรนะเว้ยเพราะว่าผมคิดว่า Speed Drift น่าจะอยู่กับเราได้ไม่นานนะครับ อันนี้พูดตรงๆจากใจจริงไม่ติงหนังชักกระโปกลิงเลยนะ จริงๆ พูดจริงๆเลยแบบเขาคัดตัวตัวแทนประเทศแล้วอ่ะ ไทยไม่มีคัดอ่ะว่าไงอ่ะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เพราะว่าเกมมันค่อนข้างน่าจะขาดทุนแหละเพราะว่า คือคนเล่นมันน้อยลงอ่ะมันเยอะแค่ปีแรกครับหลังจากนั้นก็ละห้อยละแหงอ่ะเขาจะว่าละห้อยละแหงอ่ะ เฮ้ยน้องน้องมี เอส เอส โอ แต่น้องสู้พี่ไม่ได้หรอวะพี่ถามจริงเหอะ รถพี่สายไอเทมนะนี่ ฝีมือพี่ก็กากด้วยดิประเด็นเนี่ย เออว่ะเฮ้ยแต่รถมันเล่นดีนะ แบบเนี่ยค่า turn ค่าอะไรดีอ่ะไม่หนักไม่เบานะครับ แล้วก็ไปถึงความเร็วสูงสุดได้ค่อนเร็วไปถึงความเร็วสูงสุดได้ค่อนข้างเร็ว จะรีบพูดไปไหนวะเนี่ย เออ นี่ไงดูดิ ไม่หนักไม่เบาแล้วเว้ยเนี่ย ค่าเลี้ยวก็โอเคค่า turn ก็ดี boost ก็แรงด้วยประเด็นอะ แต่มันเป็นรถสายไอเทมมาดิ เอาเป็นว่าถ้าใครมีเงินเหลือก็ซื้อไปเถอะครับแต่ถ้าพวกใครไม่มีตังค์อยากได้รถสายไอเทม racing เอออยากอยากอยากรถสาย racing ก็ไปหาซื้อรถดีๆแล้วกันไปสุ่มรถดีๆแต่ก็ยังว่าแหละครับมันเป็นรถสายฟรีนะครับแบบสายงบน้อยอะคันเนี้ย เอาไปเล่น rank ก็เล่นได้นะขึ้นแบบ rank สูงสุดได้อะชื่อ rank อะไรวะเอาจริงกูลืมแล้วเนี่ย มันชื่อ rank ว่าอะไรวะ เกินโนวาผมลืมแล้วว่ะ Supreme เออ Supreme Legend Legend ใช่ปะ <laughs> เชื่อลืมแล้วแม่ง rank สูงสุด rank อะไรวะเนี่ยลืม สภาพ ลืมจริงลืมจริงไม่ได้โกหกด้วย ที ดับเบิลยู ครับผมสวย อยากให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์ดีกว่าเพราะว่าผมน่าจะต้องหาเกมอื่นเล่นแล้วเอ็ดเลเซอร์มันไม่ค่อยสนุกว่ะ สำหรับผมนะเว้ยสำหรับผมคนเดียวนะคนอื่นไม่รู้นะแต่สำหรับผมคือรู้สึกว่าฟิสิกส์เกมอะพวกแบบ ฟิสิกส์เกมเวลามันเหินลงอะไรเงี้ยมันไม่เหมือน Speed Drift Speed Drift ทำได้ดีกว่าตรงนั้นอะแต่มันก็ดีตรงที่ว่ามันได้เรื่องของลิขสิทธิ์รถไงสำหรับเอเลเซอร์ ผมไม่รู้จะทำอะไรเลยตอนเนี้ยช่วงเนี้ยถ้าทำก็มีแต่ฟีฟ่าครับเพราะว่าช่วงนี้ผมติดเกมฟีฟ่ามากเล่นทุกวัน on ตั้งแต่เช้าทุกวัน สาม สองหนึ่งพุ่งปีดไปดิ มาดิมาดิ เออว่ะ ดูดิมันไม่ตึงเลยอ่ะน้อง เอส ไอ ส่ง เอส โอ อ่ะไม่ตึงเลยผมออกตัวกากนะเนี่ย ในตระกูลยูทูบเบอร์เนี่ยสตรีมมงสตรีมเมอร์นี่ผมออกตัวกากสุดแล้วเนี่ย เฮ้ยแต่มันไม่ lag นะเว้ยหรือมันแก้เราวะทุกคน เพราะว่าไลฟ์สดสองสองไลฟ์สดก่อนอ่ะไม่งยัง lag อยู่เลย น่าจะแก้แล้วปะแต่ค่า turn ดีนะค่า turn ดีจริงคันเนี้ย เออค่า turn ดีกูยังชนนะเมื่อกี้ สวยครับ เฮ้ย boost ยาวด้วยหรอ ขนาดเลี้ยง boost พลาดยังแบบอันนี้ได้อะยังแก้ได้อะ ได้อยู่สวยอยู่ มาดิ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 สวย เอ้ยที่สองมันตึงอยู่ว่ะที่สองมันตามมาติดติดว่ะเฮ้ย พี่มันโนสัตว์เลี้ยงอะดิน้อง พี่ขอ Dominator ได้อะเปล่าวะ ได้อยู่ ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู สวยครับ มาเลี้ยง boost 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 สวย ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดูดิ ไม่ได้เล่นนานนะนี่เฮ้ย เกินไป น้องพี่เกินไปว่ะดูค่า turn เฮ้ยแต่ค่า turn มันดีจริง ดีทุกอย่างถ้าไม่ติดตรง skill มันอะ skill เป็นสายอันนี้ดิ item มาดิโอ้โหเลี้ยง boost ไม่ติดเลยรอบนี้ สภาพสวย มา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  สวยครับ ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู เออว่ะ รถคันนี้ดีเลยดีทุกอย่าง ยกเว้นความเร็วสูงสุดกับ skill มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สามร้อยสิบจุดเก้าเองป่ะ สามร้อยสิบเองอะ หนึ่งไป มามาไหนว่าโนหนึ่งไทยแลนด์อยู่ไหนวะ อยากเจอโนหนึ่งไทยแลนด์ว่ะเฮ้ย มันจะเก่งสักแค่ไหนกันเองกับพี่อะฮะ ใครจะเก่งกว่ากันน้อง เชื่อชน ลืมลายวิ่งหมดเหรอวะเอาจริงป่ะ โอ้โหดูดิ ลายวิ่งไม่ได้ทีนี้ สวยไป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 ไม่เป็นสาย item อะคันเนี้ย skill เลยไม่ติดเลยนะครับเนี่ย skill มันอะ ถ้า item แบบเก็บ item มันจะได้แบบมีโอกาสได้ mini boost สองอันไงแล้วก็ระยะเวลา mini boost จะนานขึ้น แต่มันไม่มี item ให้เก็บก็เล่นแบบนี้ไปก่อนละกัน ชนะ เอส ไอ โซ Meta ได้ก็แค่นั้นแหละเออ ไม่ค่อยจะโมเท่าไหร่หรอกวะแต่กูก็โมไปแล้ววะดิ มาดิ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ลายมั่วนะครับไม่ต้องสนใจนะครับ ลายมั่ว ว่าแต่ไม่มีใครตามเรามาทันเลยเนี่ย อี ซี ยู ก็ไม่ได้ใช้ด้วยประเด็นอะ เออ มาดิ มาดิ เฮ้ย rank Diamond มันขนาดนี้เลยเหรอวะถามจริง มันต้องโหดกว่านี้ไม่ใช่หรอ หรืออะไร หรือมีแต่ bot นี่ No หนึ่งไทยแลนด์เลยนะนี่เฮ้ย ผมเจอ number one number two number three number four เลยนะนี่ สวยซุปเปอร์ติดด้วยประเด็นอะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับผม สลับนี้ไป นี่เห็นป่ะมัน lag อีกแล้วดูดิ แบตผมเท่าไหร่ แบตผมสามสิบสี่แล้วไม่กระตุกดูดิ นี่แหละที่แบบหัวร้อนที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วก็ที่ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ เพราะแบบนี้แหละอุ้ยโนหนึ่งไทยแลนด์ตามทันเหรอแต่ตอนนี้เองเป็นโนสองอะดิน้องพี่เป็นโนหนึ่ง สรุปเลยครับรถคันนี้ดีทุกอย่างยกเว้น skill กับความเร็วสูงสุดไม่ค่อยแรงมากแต่ดีทุกอย่างจริงค่า turn ค่าเลี้ยวค่า drift ดีทุกอย่างโอเคหมดรถเบาไม่หนักด้วยเออดีทุกอย่างครับผมเต็มสิบให้สักผมยังไม่ได้ไปลองในโหมด item เลยไม่รู้ว่าจะให้เท่าไหร่ถ้าถ้าเป็นในโหมด racing ผมเต็มสิบผมให้สักเจ็ดละกันหักออกไปสามคะแนนเพราะว่าหนึ่ง skill ไม่ดีสำหรับ racing สองความเร็วสูงสุดไม่ได้แรงขนาดนั้นสำหรับรถใน Speed Pass เพราะว่ารถ Speed Pass คันอื่นก็โหดกว่านี้ก็มีนะแล้วก็สามไม่สวย ดูทรงมันนี่ทรงมันอะไรก็ไม่รู้ว่าเออแต่ก็ในราคาร้อยกว่าบาทครับร้อยสี่สิบเก้า สองร้อยกว่าบาทก็ถือว่าโอเคนะเว้ยถ้าเปรียบเทียบกับราคาก็สมราคาประมาณนั้นละกันโอเคถ้าใครมีข้อสงสัยหรือให้ผมทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม TikTok หน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะขึ้นให้หน้าจอเนี่ยตอนนี้คนติดตาม สองหมื่นห้าพัน แล้วมั้งอยากให้ถึง สามหมื่น นะแล้วก็ไลค์จะครบ หกแสนไลค์แล้วฝากหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ